อย่าเปิดเผยสถานการณ์เงินในบัญชีของคุณให้ใครรู้ แม้แต่พ่อแม่ของคุณ ในชีวิตของเราการพูดคุยเกี่ยวกับการเงินอาจจะดูเป็นเรื่องธรรมดา หรือบางครั้งอาจรู้สึกว่าไม่มีอะไรผิดที่จะแบ่งปันกับคนที่เรารักและไว้ใจมากที่สุด อย่างเช่นพ่อแม่ แต่คุณเคยคิดไหมว่าการเปิดเผยสถานการณ์เงินของเรานั้น อาจจะส่งผลกระทบในทางที่ไม่คาดคิดได้ ทั้งในเรื่องของความสัมพันธ์ความคาดหวัง หรือแม้แต่ความมั่นคงทางการเงินของตัวเราเอง วันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมการไม่เปิดเผยสถานการณ์เงินให้ใครรู้ถึงเป็นเรื่องที่สำคัญแม้แต่กับคนในครอบครัวเองครับ ความคาดหวังที่ไม่สมจริง บางครั้งการเปิดเผยข้อมูลการเงินอาจทำให้คนอื่น มีความคาดหวังในสิ่งที่ไม่สมจริง เช่นการคาดหวังว่าคุณจะสามารถใช้ชีวิตหรูหราหรือมีความสามารถในการทำสิ่งต่างๆ ที่อาจไม่เป็นจริงตามสถานการณ์เงินที่แท้จริงของคุณ การสร้างความคาดหวังเหล่านี้อาจทำให้คุณรู้สึกเครียด หรือมีความกดดันที่ไม่จำเป็นในการจัดการการเงินของตัวเอง และการเก็บสถานการณ์เงินไว้เป็นเรื่องส่วนตัว จึงเป็นการปกป้องตัวเองจากความคาดหวังที่ไม่จำเป็น ซึ่งอาจทำให้คุณรู้สึกกดดัน หรือสูญเสียความเป็นอิสระในการตัดสินใจทางการเงินของตัวเองครับ การเปิดเผยสถานการณ์เงินของเรากับคนอื่นแม้แต่กับพ่อแม่ อาจดูเหมือนเป็นการแสดงความโปร่งใส หรือความสัมพันธ์ที่ดี แต่จริงๆ แล้วมันสามารถนำมาซึ่งปัญหาหลายอย่างที่เราอาจไม่ทันคาดคิดได้ครับ เหตุผลแรกการสร้างความคาดหวังที่ไม่จำเป็น เมื่อคุณเปิดเผยสถานการณ์เงินของตัวเองไม่ว่าจะเป็นรายได้หรือยอดเงินในบัญชี มันสามารถสร้างความคาดหวังจากคนอื่นได้ในหลาย ๆ ด้าน โดยเฉพาะจากคนที่เราคิดว่าใกล้ชิด และรักเราอย่างพ่อแม่ ซึ่งอาจจะไม่ตั้งใจ แต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นอาจส่งผลต่อเราได้หลายด้าน การคาดหวังทางการเงิน ยกตัวอย่างเช่น หากคุณบอกพ่อแม่ว่าคุณมีเงินเก็บพอสมควร หรือมีรายได้ที่ดูดี การคาดหวังที่อาจตามมาคือการที่พ่อแม่ อาจจะคิดว่าคุณสามารถช่วยพวกเขาหรือครอบครัวได้ในยามจำเป็น ซึ่งอาจทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายใจในเวลาที่คุณไม่สามารถให้ความช่วยเหลือได้ตามที่พวกเขาคาดหวัง หรือไม่อยากให้สถานการณ์ของคุณเป็นตัวแปรในการตัดสินใจของคุณเอง การเปรียบเทียบกับคนอื่น ในบางกรณีการเปิดเผยข้อมูลทางการเงิน อาจทำให้คนในครอบครัวหรือเพื่อนๆ เปรียบเทียบคุณกับสมาชิกคนอื่นในครอบครัวที่อาจจะมีสถานการณ์เงินแตกต่างกันไป ความรู้สึกของการถูกเปรียบเทียบอาจทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ หรือถูกกดดันให้แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จทางการเงินของคุณตลอดเวลา ซึ่งไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อความมั่นใจของคุณเอง แต่ยังทำให้เกิดความคาดหวังที่สูงเกินไปในเรื่องการเงินจากทั้งตัวคุณเองและคนอื่น การกังวลเรื่องการตัดสินใจของตัวเอง ความกังวลเกี่ยวกับการทำให้คนอื่น ผิดหวังหรือผิดคาดหวังอาจทำให้คุณรู้สึกว่าไม่สามารถตัดสินใจเรื่องการเงินได้ด้วยตัวเอง ถ้าคุณเปิดเผยข้อมูลการเงินแล้วเกิดการคาดหวังจากครอบครัวว่า คุณต้องทำแบบนี้ หรือคุณต้องช่วยเรื่องนั้น คุณอาจจะรู้สึกกดดันจนไม่สามารถทำการตัดสินใจในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองได้ การสูญเสียความมั่นใจในตัวเอง เมื่อความคิดและการตัดสินใจทางการเงินของคุณเริ่มได้รับอิทธิพลจากคนอื่น คุณอาจสูญเสียความมั่นใจในตัวเอง และเริ่มสงสัยว่าสิ่งที่คุณทำไปนั้นถูกต้องหรือไม่ ความมั่นใจในความสามารถในการจัดการการเงินของตัวเองถือเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความมั่นคง และการเติบโตทางการเงิน ถ้าคุณเริ่มสูญเสียความเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะคำแนะนำหรือคำวิจารณ์จากผู้อื่น อาจทำให้คุณไม่กล้าตัดสินใจในสิ่งที่คุณเชื่อว่าเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด การเก็บสถานการณ์เงินไว้เป็นเรื่องส่วนตัวจึงเป็นการรักษาความเป็นอิสระในการตัดสินใจทางการเงิน ช่วยให้คุณสามารถทำตามแผนการที่ตัวเองตั้งใจไว้ได้ โดยไม่ต้องกังวลหรือรับอิทธิพลจากความคาดหวังของคนอื่นครับ ต่อมา คุณอาจสูญเสียความเป็นอิสระในการตัดสินใจ การเปิดเผยสถานการณ์เงินของคุณให้ใครรู้ แม้แต่กับพ่อแม่หรือคนที่รักคุณมากที่สุด อาจส่งผลให้คุณสูญเสียความเป็นอิสระในการตัดสินใจทางการเงินของตัวเองโดยไม่รู้ตัว ความเป็นอิสระทางการเงินหมายถึงการที่คุณสามารถทำการตัดสินใจเกี่ยวกับเงินของตัวเองได้ โดยไม่ต้องรับอิทธิพล จากความคิดเห็นหรือความคาดหวังของคนอื่น การรับคำแนะนำที่ไม่พึงประสงค์ เมื่อคุณบอกสถานการณ์เงินของคุณกับคนอื่น พวกเขาอาจจะเริ่มให้คำแนะนำหรือความคิดเห็นเกี่ยวกับการใช้จ่าย การออม หรือการลงทุนของคุณโดยที่คุณไม่ต้องการ บางครั้งคำแนะนำเหล่านี้อาจจะไม่ได้ตรงกับเป้าหมาย หรือแผนการเงินของคุณเลย เช่นพ่อแม่อาจจะคิดว่าคุณควรออมเงินมากขึ้น หรือควรลงทุนในที่ที่พวกเขาคิดว่าเหมาะสม แต่แท้จริงแล้วคุณอาจจะมีแผนการใช้จ่ายหรือการลงทุนที่ต่างออกไป ซึ่งหากคุณยอมรับคำแนะนำเหล่านี้คุณอาจจะต้องปรับเปลี่ยนแผนที่คุณตั้งใจทำและสูญเสียความเป็นอิสระในการตัดสินใจเรื่องการเงินของตัวเอง การต้องคำนึงถึงความคิดเห็นของคนอื่น เมื่อคนอื่นรู้เกี่ยวกับสถานการณ์เงินของคุณ คุณอาจรู้สึกว่าต้องคำนึงถึงความคิดเห็นของพวกเขาทุกครั้งเมื่อทำการตัดสินใจทางการเงิน เช่นหากคุณอยากซื้อสิ่งที่คุณต้องการแต่สถานการณ์เงินของคุณไม่เอื้อต่อการซื้อสิ่งนั้นในขณะนั้น คุณอาจรู้สึกถึงความกดดันจากคนรอบข้างหรือพ่อแม่ให้รอจนกว่าจะมีเงินมากพอ ซึ่งทำให้คุณไม่ได้ทำตามที่คุณต้องการหรือวางแผนไว้ การถูกตัดสินจากสถานการณ์เงิน บางครั้งการบอกสถานการณ์เงินอาจทำให้เกิดการตัดสิน หรือวิพากษ์วิจารณ์จากคนรอบข้าง เช่นหากคุณมีเงินเก็บจำนวนมากคนในครอบครัวอาจมองว่าคุณไม่ใช้เงินเพื่อช่วยเหลือคนอื่น หรือถ้าคุณมีเงินน้อย พวกเขาอาจแสดงความกังวลหรือวิจารณ์ถึงการใช้จ่ายของคุณ โดยที่คุณไม่ได้ต้องการความคิดเห็นเหล่านั้น สิ่งนี้สามารถสร้างความเครียดและทำให้ความสัมพันธ์เกิดรอยร้าว การพึ่งพาทางการเงินที่อาจส่งผลเสีย การที่คนใกล้ชิดทราบสถานการณ์เงินของคุณอาจทำให้เกิดการพึ่งพาเงินจากคุณในระยะยาว เช่นหากพ่อแม่ทราบว่าคุณมีรายได้สูง พวกเขาอาจคิดว่าคุณสามารถช่วยแบ่งเบาภาระในบ้านได้ ซึ่งอาจทำให้พวกเขาไม่ได้วางแผนการเงินของตัวเองอย่างรอบคอบ และหากคุณไม่สามารถช่วยเหลือได้ในอนาคต อาจทำให้เกิดความผิดหวังและส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับพวกเขา การป้องกันความสัมพันธ์จากผลกระทบที่ไม่คาดคิด การเก็บสถานการณ์เงินไว้เป็นเรื่องส่วนตัว ช่วยรักษาความสัมพันธ์ให้อยู่ในจุดที่ไม่ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินมากเกินไป คุณจะสามารถรักษาความสัมพันธ์ที่เน้นความเข้าใจความรัก และการสนับสนุนกันในด้านอื่นๆ โดยไม่ให้ปัญหาหรือข้อกังวลทางการเงินเข้ามาทำลายสมดุลของความสัมพันธ์ การป้องกันความเสี่ยงเหล่านี้ไม่ใช่การปิดกั้นตัวเองจากคนใกล้ชิด แต่เป็นการป้องกันผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต และช่วยให้คุณสามารถจัดการทั้งการเงินและความสัมพันธ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ต่อมาเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนไป การเปิดเผยสถานการณ์เงินของคุณแม้แต่กับพ่อแม่หรือคนที่ใกล้ชิด อาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของคุณกับพวกเขาในลักษณะที่คุณไม่คาดคิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความคาดหวังและการพึ่งพาทางการเงินที่อาจเกิดขึ้น ซึ่งอาจทำให้ความสัมพันธ์เกิดความตึงเครียดหรือเปลี่ยนไปจากเดิม ความคาดหวังที่เปลี่ยนแปลงในครอบครัว เมื่อคนในครอบครัวทราบสถานการณ์เงินของคุณ เช่นการที่คุณมีรายได้ดีหรือมีเงินเก็บจำนวนหนึ่ง อาจทำให้พวกเขาเริ่มพึ่งพาคุณทางการเงินโดยไม่รู้ตัว เช่นคาดหวังว่าคุณจะช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในบ้านสนับสนุนการเงินของคนในครอบครัวหรือแม้แต่ให้เงินในโอกาสพิเศษต่างๆ การคาดหวังเหล่านี้อาจทำให้คุณรู้สึกว่าภาระทางการเงินของคุณเพิ่มขึ้นแม้ว่าคุณอาจยังไม่ได้มีความพร้อมที่จะรับภาระเหล่านี้ การเสียสมดุลในความสัมพันธ์ การเปิดเผยสถานการณ์เงินอาจทำให้คนใกล้ชิดมองคุณในมุมที่ต่างออกไป เช่นหากคุณมีเงินเก็บมากหรือรายได้สูงพ่อแม่อาจมองว่าคุณเป็นที่พึ่งทางการเงินโดยปริยาย หรือหากคุณบอกว่าคุณมีปัญหาทางการเงิน พวกเขาอาจเริ่มวิตกกังวล หรือให้คำแนะนำที่คุณไม่ต้องการ ฟังดูเหมือนเป็นการใส่ใจแต่ในความจริงอาจทำให้คุณรู้สึกอึดอัดหรือไม่เป็นอิสระ การป้องกันข้อมูลส่วนตัวรั่วไหล เมื่อมีข้อมูลการเงินรั่วไหลแม้แต่ในครอบครัวหรือกลุ่มคนใกล้ชิด อาจเกิดการพูดถึงหรือส่งต่อข้อมูลนี้ โดยไม่ตั้งใจไปยังบุคคลอื่น เช่นการที่พ่อแม่พูดถึงสถานการณ์เงินของคุณกับญาติหรือเพื่อนบ้าน สิ่งนี้อาจสร้างความเสี่ยงโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจ การสร้างวินัยในการรักษาความปลอดภัยทางการเงิน การไม่เปิดเผยสถานการณ์เงินยังช่วยให้คุณฝึกวินัยในการจัดการข้อมูลส่วนตัว เช่นการระมัดระวังในการบอกข้อมูลที่สำคัญ การตรวจสอบว่าข้อมูลใดควรเก็บเป็นความลับ และเรียนรู้วิธีป้องกันตัวเองจากความเสี่ยงในโลกปัจจุบัน เช่นการป้องกันการโจรกรรมทางดิจิทัล หรือการสวมรอย สรุป การปิดบังสถานการณ์เงินไม่ใช่การไม่ไว้วางใจคนอื่น แต่เป็นการป้องกันตัวเองจากความเสี่ยงที่มักมองไม่เห็น การรักษาความลับนี้ช่วยให้คุณลดโอกาสที่จะตกเป็นเป้าหมายของการหลอกลวง การฉวยโอกาสและอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับการเงิน ช่วยให้คุณมีความปลอดภัยทั้งทางกายภาพและทางจิตใจมากขึ้นครับ ต่อมาเพื่อป้องกันตัวจากความเสี่ยงทางความปลอดภัยและการหลอกลวง การเปิดเผยสถานการณ์เงินของคุณ อาจทำให้คุณตกอยู่ในความเสี่ยงทางด้านความปลอดภัย รวมถึงตกเป็นเป้าหมายของการหลอกลวง หรือการฉวยโอกาสได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะจากคนใกล้ชิดหรือบุคคลภายนอก การเก็บข้อมูลนี้ไว้เป็นความลับจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุด ในการป้องกันตัวเองจากความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น การเป็นเป้าหมายของการหลอกลวง เมื่อคุณเปิดเผยว่าคุณมีเงินจำนวนมาก หรือแม้แต่มีเงินออมเพียงพอที่จะจัดการชีวิตได้ คนบางกลุ่มอาจมองว่าคุณเป็นเป้าหมายที่เหมาะสมสำหรับการหลอกลวง หรือการเอาเปรียบ เช่น การขอยืมเงินโดยไม่มีความตั้งใจคืน หากคนใกล้ชิดรู้ว่าคุณมีเงินอาจเกิดสถานการณ์ที่พวกเขามาขอยืมเงิน โดยไม่มีความตั้งใจที่จะคืน ซึ่งอาจนำไปสู่ปัญหาความสัมพันธ์ในภายหลัง อาจเพิ่มโอกาสให้คนฉวยโอกาส แม้ในหมู่คนใกล้ชิดก็อาจมีบุคคลที่พยายามฉวยโอกาสจากสถานการณ์เงินของคุณ เช่นการขอให้คุณช่วยเหลือในเรื่องที่ไม่จำเป็น หรือสร้างสถานการณ์ที่ทำให้คุณต้องเสียเงินโดยไม่ตั้งใจ เช่น สร้างความรู้สึกผิดเพื่อกดดันให้คุณช่วยเหลือทางการเงิน อ้างความเดือดร้อนที่ไม่เป็นความจริง เพื่อให้คุณโอนเงินช่วย การปิดข้อมูลการเงินของคุณจะช่วยลดโอกาสที่คนเหล่านี้ จะใช้สถานะของคุณเป็นข้ออ้างในการเอาเปรียบ เมื่อเราได้วิเคราะห์ถึงเหตุผลและความสำคัญของการรักษาความลับทางการเงินแล้ว สิ่งที่อยากเน้นเพิ่มเติมคือ ความรับผิดชอบที่มาพร้อมกับการบริหารจัดการทรัพย์สินของเราเอง หนึ่ง เพื่อการรับผิดชอบต่อชีวิตของตัวเอง การไม่เปิดเผยสถานการณ์เงินไม่ได้หมายความว่าเราต้องปิดบัง แต่เป็นการสร้างพื้นที่ส่วนตัวเพื่อให้เราสามารถตัดสินใจได้อย่างอิสระและเป็นผู้ใหญ่ การรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเองรวมถึงการวางแผนการใช้จ่ายการลงทุน และการออมเพื่อสร้างความมั่นคงในอนาคต สอง เพื่อการมองไปข้างหน้า สถานการณ์เงินของคุณในวันนี้อาจไม่ใช่สิ่งที่ถาวรแต่เป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ใหญ่กว่า หากคุณบริหารจัดการได้ดีคุณสามารถพัฒนาสถานการณ์เงินไปสู่จุดที่ดีกว่าได้ในอนาคต สาม เพื่อการสร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเอง เมื่อคุณสามารถดูแลทรัพย์สินของคุณโดยไม่ต้องพึ่งพาคำแนะนำหรือความเห็นจากคนอื่น คุณจะเริ่มสร้างความมั่นใจในตัวเองและมองเห็นเส้นทางที่คุณอยากเดินไปชัดเจนยิ่งขึ้น ท้ายที่สุด โปรดจำไว้ว่าการรักษาความลับทางการเงินไม่ใช่เรื่องของความไม่ไว้วางใจใคร แต่เป็นเรื่องของการปกป้องเป้าหมายและอนาคตของคุณ การเลือกที่จะไม่บอกใครเรื่องสถานการณ์เงินนั้น เป็นการตัดสินใจที่สามารถช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงปัญหาและอุปสรรคที่อาจเกิดขึ้นโดยไม่จำเป็น และสร้างชีวิตที่คุณสามารถควบคุมได้อย่างแท้จริง เงินของคุณคือตัวแทนของความฝันและอนาคตของคุณจงดูแลมันให้ดีและใช้มันอย่างมีเป้าหมายครับ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์นี้และอยากได้ข้อมูลดีๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับการพัฒนาตนเองอย่าลืมกดติดตามช่องของเรานะครับ และถ้าคุณมีความคิดเห็นหรือคำถามเกี่ยวกับหัวข้อนี้อย่าลืมกดไลค์และแสดงความคิดเห็นกันไว้เพื่อที่เราจะได้แลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์กันครับ ขอบคุณที่รับฟังครับ ขอบคุณจากใจ